คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า3 1 8จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นขั้งดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่1สิงหาคม2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว35งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่4บวกด้วยแถวที่11บวกด้วยแถวที่14และบวกด้วยแถวที่15ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ สตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กุมภาพันธ์2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กุมภาพันธ25์2566 2นบวกสเป็น6 6หบวก8เป็น14 14บวกหเป็น20 20ิบวกสเป็น24 ก็จะได้เลขดับสเลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กุมภาพันธ์2,566ออกหนึไม่มีใน2ตัวบนนับ2ตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสาได้เลขดับ8 8ก็ไม่มีในสองตัวบนนับสองตัวบนเป็นงวดที่35ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กรกฎาคม2567 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก1เป็น12ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่7บวกด้วยแถวที่12และบวกด้วยแถวที่13 3ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กุมภาพันธ์2 5 6พ้าก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กุมภาพันธ์2องพัน 1-1เป็น2 2-6เป็น8 8-6เป็น14 14-6เป็น20ก็จะได้เลขดับ0เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กุมภาพันธ์2566ออก1 7 0ไม่มีใน2ตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน3 6ได้เลขดับ8 8ก็ไม่มีในสองตัวบนนับสองตัวบนเป็นงวดที่35ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กรกฎาคม2,567 0บวก1เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13ก็จะได้เลขดับ3ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่14และบวกด้วยแถวที่17 3สครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กุมภาพันธ์2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กุมภาพันธ์2566 4ีบวกหเป็น10 10ิบวกแเป็น18 18ปบวกแเป็น26 26ิบวกแเป็น34ก็จะได้เลขดับสเลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กุมภาพันธ์สองพันห้ารออกหนึ่งเจ็ไม่มีในสองตัวบนดับสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสามหได้เลขดับ9 9ก็ไม่มีในสองตัวบนนับสองตัวบนเป็นงวดที่สาหติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่1สิงหาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับสาบวกสเป็นห 5้บวกหเป็น6 6หบวกหเป็น7 7็เบวกหเป็น8ก็จะได้เลขดับ8ถ้าชอบก็แคบหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปากหลักร้อยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด 0% 10เ,เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ไอดีของผมนะครับ ad619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุ็ลนเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนในเพื่อนซ้นะครับ โดยลายไอของผมนะครับ ad 2 cx w qb มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลกเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร0อบนปักสองตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ